สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการช่วงใหม่นะคะ ไม่ได้มาเล่นเกมช่วงนี้เนี่ยพลอยก็อยากที่จะใช้โลกออนไลน์นะคะ โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยในการสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ให้กับตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของช่วงใหม่นี้เลย แล้วก็พลอยเนี่ยได้เลือก ว่าจะอ่านเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเล่าสยองขวัญนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นประสบการณ์จริงจากผู้ที่ออกมาถ่ายทอดในโลกออนไลน์นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าพลอยเนี่ยได้เลือกเรื่องอะไรที่จะมาอ่านไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเนี่ยพลอยก็ขอฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของพลอยให้ด้วยนะคะ เรื่องที่พลอยจะเอามาอ่านกับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยจะเป็นกระทู้จากพันทิปนะคะกระทู้นี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์เวลา 10:05 น.นะคะ โดยสมาชิกหมายเลข 7968538 นะคะ เขาเนี่ยได้ใช้ชื่อเรื่องว่าเรื่องหลอนจากประสบการณ์จริงค่ะ ช่วยตั้งชื่อเรื่องให้หน่อยนะคะ จากชื่อเรื่องแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประสบการณ์จริงจากผู้เขียนนะคะ หลังจากที่เราอ่านจบแล้วเนี่ยเรามาช่วยกันตั้งชื่อเรื่องนี้ให้หน่อยละกันนะคะ เมื่อปี 61 ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านแฟน อยู่มาเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติ จนวันหนึ่งรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง จากห้องบางห้องเราเดินผ่านได้ปกติ มาวันหนึ่งก็รู้สึกกลัวและผวา ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ มองกระจกก็รู้สึกว่ามีคนอยู่ในนั้นไม่ใช่ตัวเอง และมีอาการกลัวมาก และมีความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองตลอด วันหนึ่งไปนั่งข้างทะเลมืดๆ แล้วในหัวคิดว่าควรกระโดดน้ำลงไปซะ แต่มันก็มีเสียงเสียงหนึ่งเป็นเสียงผู้หญิงมาเรียกชื่อเรา เราถึงได้สติ แต่พอหันกลับไปมองไม่มีใครอยู่ เลยได้ไปหาหมอท่านหนึ่ง เขาก็บอกเราว่ามีผีฟ้าอยากได้ไปอยู่ด้วย ถ้าไม่พามาก็คงไม่รอด เขาก็ทำพิธีให้ด้วยการเอามีดมาท่องคาถาแล้วกรีดที่หลังแบบเบาๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นพี่ที่พาไปถ่ายวิดีโอตอนกำลังทำพิธี นี่มาเปิดดูทีหลังคือน่ากลัวมาก สายตาล่องลอย ลูกตาดำใหญ่กว่าปกติ เรามองคิดว่านี่ไม่ใช่เรา พอกลับมาอาการเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็มีอาการผวาตอนกลางคืน กรี๊ดออกมาเสียงดังและตื่นกลัวมาก เลยตัดสินใจไปหาหมอที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง ไปถึงเขาดูเรา พูดว่าลักษณะเหมือนถูกแฝงมา เลยตกลงอยู่ทำการรักษาเป็นเวลา 7 วัน ในระหว่างนั้นก็มีการทานยาทุกวันที่หมอทำให้ ในวันพระก็ต้องไปสวดมนต์ มันมีวันพระวันหนึ่งพอนั่งสวดไปสักพักอาการเริ่มออกคือ ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวไปหมด มันไม่เหมือนอาการปวดจากการนั่งสวดมนต์ครบ 7 วันเหมือนจะดีขึ้นจึงกลับ พอกลับมาอาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น อาการที่เป็นคือก็ยังมีอาการกลัวอยู่บ้าง วันหนึ่งเลยตัดสินใจไปตักบาตรหน้าบ้านแฟน เดินไปหาพระในขณะนั้นที่กำลังนั่งคุกเข่าเพื่อไหว้พระ รู้สึกมีแรงกระแทกบางอย่างลงมาที่หลังแรงมากๆ เหมือนมีคนกระทืบ จนทำให้หน้าและลำตัวลงไปแนบดับพื้นดินอยู่ตรงหน้าพระ แล้วลุกขึ้นมาไม่ได้ แฟนต้องมาพยุงตัวขึ้น เลยตัดสินใจว่าจะบวชชีพราหมณ์ที่วัดแห่งหนึ่ง จนถึงวันที่จะไปบวชก็เตรียมของออกจากบ้าน ตอนกำลังเดินออกจากบ้านมีเสียงเล็กๆเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบ ฮิฮิ เข้ามาในหู สภาพในตอนนั้นคือเดินไม่ค่อยจะมีแรง พอเดินเข้าไปในวัดมีอาการเวียนหัว แต่ใจเราก็สู้ พยายามเดินเข้าไปในวัด ระหว่างเดินเข้าไปหมาก็หอนและเห่าตลอดทาง จนได้เข้าไปนั่งคุยกับชีท่านหนึ่ง ท่านก็ทักว่าเคยทำแท้งมาไหม เราก็งง แล้วตอบว่าไม่เคยค่ะ เลยได้อยู่บวชชีพราหมณ์ ส่วนเวลาจำไม่ได้ว่าอยู่กี่วัน พอจบการบวชชีก็ได้เข้าไปกราบลาท่านเจ้าอาวาส แปลกที่ท่านก็ทักเหมือนกับแม่ชีว่าเคยทำแท้งมาไหม เพราะมีเด็กคนนึงตามอยู่นะ เราถามว่าทำอะไรให้เขาได้บ้าง ท่านบอกว่าให้ใส่บาตรแล้วนึกถึงเขา ระหว่างที่กลับมาจากบวชชีก็รู้สึกดีขึ้น อาการดีขึ้นมากๆ แต่ก็ยังมีอาการแปลกๆอยู่บ้าง เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง ที่งงก็คือให้หวยคนแปลกหน้าถูก3งวดติด แล้วทุกครั้งที่หวยออกก็จะป่วยเสมอ ตรงนี้เนี่ยพลอยรู้สึกว่าเขาตอนแรกเหมือนจะโดนแบบว่า ตอนที่พลอยอ่านตอนแรกๆเหมือนกับว่าจะมีคนคนหนึ่งอยู่ในบ้านแฟน ประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ เขาอาจจะแบบเป็นเจ้าบ้านหรืออะไรสักอย่างที่แบบมาแฝงตัวอยู่นะคะ แต่พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็พบว่า เขาเนี่ยเป็นเด็ก ที่ตามอยู่ แต่ว่า พอไปบวชแล้วกลับมาแล้วเนี่ย มีอาการที่แบบแปลกก็คือให้หวยคนแปลกหน้า ถูก3งวดติดด้วย อันนี้แปลกมาก มาต่อกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะเป็นไงต่อไปแล้วก็จะจบยังไงนะ เช้าวันหนึ่งออกมาตักบาตรเสร็จจึงแวะไปกินข้าว มีพี่ผู้หญิงคนนึงมองหน้าเราแล้วให้เบอร์หนึ่งมา แล้วบอกว่าให้ไปที่วัดนี้ท่านช่วยได้ เราก็งงๆ แล้วมันก็ตรงใจเรามาก เพราะเรากำลังรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง จึงได้โทรไปปรึกษาท่าน ท่านก็เหมือนให้เตรียมเครื่องขอขมาไป ก็นัดวันกับท่านและนำของไป ไปถึงพอจอดรถจากที่เดินทางมาก็อาการปกติไม่มีอะไร พอถึงวัดและห้องที่จะทำพิธี อาการคือหน้ามืดและตัวเบาแปลกๆ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคงเพราะเครียด พอเข้าไปพระท่านนั่งรออยู่ แล้วยิ้มให้แล้วบอกให้เด็กวัดหยิบธูปมาให้เรา แล้วบอกว่าจุดธูปแล้วเรียกเขามา ก็งงว่าให้เรียกอะไร เขาบอกตั้งจิตเราก็ทำตามแล้วปักธูป พอเสร็จอาการคือเหมือนมีอะไรมาซ้อนทับร่างแล้วรู้สึกว่าตัวเองยิ้ม แล้วเดินแบบนิ่มๆไปนั่งตรงหน้าพระท่าน จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้ พอรู้สึกตัวเราก็ถามว่าที่เกิดขึ้นคืออะไร ท่านบอกเขาอยากมาอยู่ด้วย มาให้บูชา เราเลยแย้งว่าอยากใช้ชีวิตปกติไม่อยากรับขันหรืออะไรทั้งนั้น ต่อมาเราก็เล่าสิ่งที่เราเจอมาทั้งหมดให้ท่านฟัง และถามว่าใครเป็นคนทำมา ในใจเราสงสัยมาตลอดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากอะไรและใครทำมา ท่านบอกมีแต่ไม่ใช่คนในชาตินี้ เราอึ้งไปเลย เลยถามว่าใคร ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เห็น ท่านก็ให้เราจุดธูปแล้วว่าบทสวดตาม แล้วให้เราพนมมือและหลับตา ในใจเราคือ เฮ้ย นี่มันจะจริงเหรอ จะเห็นได้จริงเหรอ เราหลับตาและพยายามตั้งจิตให้มั่น และสู้กับตัวเอง ว่าจะไม่คิดและมโนไปเองเด็ดขาด สักพักภาพที่เห็นคือ 1. ชุมชนตลาดเก่าๆ เหมือนในละครอเจ้า 2. ภาพผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเสลี่ยงใส่ชุดแบบขอมมีเครื่องหัวแบบอลังการ แล้วคือเขาสวยมาก แต่ภาพที่3ที่เห็นแล้วทำให้สะดุ้งลืมตาทันทีคือ ผู้หญิงคนเดิมแต่เปลี่ยนสภาพเป็นมีเขี้ยว มีเล็บมือยาวๆ น่ากลัวมาก พอสะดุ้งเสร็จเลยถามท่านว่าทำไมเขาถึงทำมา ท่านว่าเราไปพากของรักของเขามา ท่านบอกให้สวดมนต์พระมหาจักรพรรดิให้บุญและตักบาตรเพื่อปรับภูมิภพให้เขา เขาจะได้ไม่อาฆาต พอคุยกับท่านเสร็จเลยขับรถกลับบ้าน มาสักพักรู้สึกว่าน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แล้วสงสารว่าเราไปทำอะไรเขาถึงขนาดเขาถึงทำเรามาแบบนี้ สักพักภาพในหัวก็เด้งขึ้นมา ว่าเหมือนกับเราไปเอาด้ามไม้อะไรสักอย่างกระทุ้งไปที่ท้องของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังท้อง จากนั้นเราก็ปล่อยโฮเลยค่ะ แล้วพูดขึ้นมาว่าเราขอโทษเธอนะที่เราไปทำแบบนั้น ชาตินี้เราจำไม่ได้ เราจะทำบุญให้เธอกับลูกของเธอนะ จากนั้นทุกวันเราก็สวดมนต์ตักบาตรทุกวัน แล้วนั่งสมาธิ แรกๆตอนนั่งก็ยังเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นที่ยังโกรธอยู่ พอเวลาผ่านไปน่าจะเป็นเดือนที่ทำให้เขาอยู่แบบนั้น จากหน้าที่โกรธก็กลายเป็นหน้ายิ้มแล้วก็หายไปเลยค่ะ จนนั่งสมาธิอีกก็ไม่เจอเขาอีกเลยกระทู้นี้นะคะก็เป็นเรื่องราวสั้นๆที่เขาได้เล่าประสบการณ์ให้เราได้ฟังนะคะ เดี๋ยวปอยขออ่านความคิดเห็นก่อนละกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตอนแรกๆน่ากลัวสยอง พอลงท้ายนี่สงสารผีผู้หญิงเลย ตอนแรกที่พลอยอ่านเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาได้เล่ามาเปรยๆว่าเขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่บ้านแฟนนะคะ แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ตอนแรกพลอยคิดว่าผีผู้หญิงคนนั้นน่ะ คือเรียกว่าผีเลยแล้วกัน เรียกว่าผีผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาจะเป็นแบบ อาศัยอยู่ในบ้านแฟน หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแฟนของเขามากกว่า หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านของเขามากกว่า แต่พออ่านไปแล้วเนี่ย มาเจอ อีกก็คือพระท่านทักว่า มีเด็กตามอยู่ ทั้งพระท่านแล้วก็ทั้งชีพราหมณ์นะที่เขาทักมาว่ามีเด็กเนี่ยตาม พลอยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจากผู้หญิง มาเป็นเด็กตอนแรกก็งงๆนะแต่พออ่านตอนจบแล้วเนี่ยก็คือเข้าใจเลยว่า น่าจะเป็น ผู้หญิงแล้วก็ลูกเด็กที่เป็นลูกที่อยู่ในท้องที่ เขาเนี่ยได้ไปทำอะไรบางอย่างในชาติภพที่แล้วนะคะเขาเนี่ยก็จะเกิดความแค้นแล้วก็ตามมาถึงชาติภพนี้เลย อย่างแรกเลยพลอยก็ ดีใจด้วยนะคะที่เรื่องราวนี้เนี่ยมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะให้อภัยแล้วก็น่าจะ หายไปนี่น่าจะเป็นการไปเกิดแล้วแหละเขาน่าจะหมดบ่วงหมดอะไรต่างๆในชาตินี้แล้วเขาก็เลยแบบว่าโอเคเขาไปเกิดแล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็ฟังไว้ให้เป็น เรื่องเล่าแล้วกัน แล้วก็มีข้อคิดด้วยนะว่าเป็นกฎแห่งกรรมที่เราได้ก่อไว้ในชาติเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลในชาตินี้หรอกแต่ว่ามันอาจจะไปเห็นผลในชาติต่อๆไปก็ได้นะคะแล้วก็ ในชาติที่แล้วเราทำอะไรมาบ้างเราก็ไม่รู้นะคะสำหรับชาตินี้เราก็พยายามสั่งสมบุญเอาไว้แล้วกัน <laughs> พยายามทำบุญไว้นะคะเพื่อที่เราจะเจอเรื่องราวที่แบบอย่างน้อยก็ทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะคะ ขอบคุณกระทู้นี้มากถือว่าเป็นเรื่องแรกที่พลอยอ่านแล้วก็รู้สึกตอนแรกรู้สึกกลัวแล้วก็จินตนาการไปเยอะเลยนะคะแต่พออ่านจบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกระทู้ที่ได้ทั้งข้อคิดแล้วก็ได้ทั้งความขนลุกด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าให้ช่วยตั้งชื่อเรื่องให้หน่อย ตอนนี้พอยังคิดไม่ออกเลยเพราะว่าเรื่องนี้นะมันมีความแบบพออยากตั้งชื่อเรื่องที่มันมีแบบว่าทำให้เราเดาทางไม่ถูกเพราะว่าตอนแรกที่เกริ่นมาเนี่ยแล้วก็ตอนกลางเรื่องแล้วก็ตอนจบเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า เดาแล้วก็แบบเริ่มสงสัยตอนแรกมันทำให้เราเข้าใจอีกแบบนึงพอตอนกลางเรื่องเนี่ยมันทำให้เราสงสัยพอตอนจบเนี่ย มันก็แบบคลายข้อสงสัยของเราเลย การตั้งชื่อเรื่องนี้ยากอยู่นะที่แบบว่าจะไม่สปอยเนื้อเรื่องนะคะเอาเป็นอะไรดีอะเอาเป็นว่าใครนะคะที่ผ่านมานะคะฟังเรื่องนี้ที่พลอยอ่านจนจบนะคะก็มาช่วยกันตั้งชื่อเรื่องนี้ให้หน่อยละกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลย